<laughs> ปั่นเข้าไปหนาวก็หนาวนะคะเนี่ย หิมะอะไรมาตอนนี้เนี่ย ไม่เข้าใจ หน้าใบไม้ผลิ จะหมดไปแล้ว ยังจะมาให้เราเห็นอีกเอ้ยมาก็เจอสิ่งนี้นะคะ มันมาอีกแล้ว จักรยานเพชรก็ไม่มีล้อตะปูนะคะ จะรอดจะร่วงเนี่ยมาชมกัน ขนาดเดินยังเป็นเพนกวินเลยค่ะเพื่อนๆ <coughs> แล้วจะไหวเหรอจักรยานฉัน กว่าจะล็อกได้ประตูอีฉัน รอดหรือร่วงวะเนี่ย มันมาอีกแล้ว เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะปั่นหิมะค่ะปั่นจักรยานลุยหิมะจะลุยเข้าไปค่ะ นี่คือบรรยากาศนะคะปั่นเข้าไปหนาวก็หนาวนะคะเนี่ย หิมะอะไรมาตอนนี้เนี่ย ไม่เข้าใจ หน้าใบไม้ผลิ จะหมดไปแล้ว ยังจะมาให้เราเห็นอีกเอ้ย ไม่ได้หิมะนะ รอดไหมเนี่ย ก็หนาว เท้าเปียกหมดเลย พระเจ้าช่วยมือก็หนาวนะคะ จะขึ้นได้ไหมเนี่ยเด็กเล่นนะคะ ก็มีรอยเท้า หิมะแน่นเลย ทำงานยาวไปมีแต่หิมะนะคะพี่น้องค่ะ เด็กๆก็เล่นสนุกสนานส่วนฉันก็อยู่อย่างนี้แล้ว หิมะเพิ่งหยุดไปนะคะปกติหิมะจะตกหนักกว่านี้แต่ตกนิดเดียวค่ะอากาศก็จะ น้อยลงน้อยลง เด็กก็สนุกสนานค่ะ ขุดหิมะยาวไปส่วนผู้ใหญ่ก็ปั้นหิมะให้เด็กเล่นนะคะ เรียบร้อยค่ะชีวิตในประจำวัน ทีนี้ก็จะได้เวลาอ่านหนังสือนะคะอ่านหนังสือทำอะไรพักผ่อนนั่นเองอ่านหนังสือแล้วก็ดูทีวีค่ะ YouTube หรือว่า Netflix ก็เลือกเอานะคะ อย่างที่บอกวันนี้ หิมะก็ตกนะคะเพชรก็ปั่นจักรยานไปที่ทำงาน ก็ไม่มีปัญหาค่ะแค่ขึ้นเนินเท่านั้นที่ หิมะมันเยอะแล้วทีนี้ล้อมันฟิวก็เลยขึ้นไม่ได้ค่ะก็ต้องเข็นขึ้น พอได้กลางเนินแล้วก็ปั่นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รื่นค่ะแต่คืนนี้อากาศติดลบค่ะ อากาศติดลบ 1-2 องศา ดังนั้นพรุ่งนี้ไม่แน่ใจว่าจะปั่นไปได้ไหม แต่เพชรดูแล้วก็คือหิมะในถนนละลายแล้วค่ะ ดังนั้นก็จะลองปั่นจักรยานไปทำงานค่ะ ก็ไม่มีล้อสำหรับ winter นั่นเอง ก็ต้องระวังนิดนึงค่ะ การที่เพชรปั่นไปทำงานเพราะว่าเพชรขี้เกียจเดินค่ะ ติดนิสัยปั่นจักรยาน เพราะว่าการปั่น จักรยานนี่มันรวดเร็วมาก เราสามารถเลิกงานปุ๊บก็ไปที่ยิมแล้วก็รีบกลับบ้านทำโน่นทำนี่ได้หลายอย่างค่ะแต่ถ้าเกิดวิ่งไปก็ใช้ประมาณ 40 นาทีหรือว่าครึ่งชั่วโมงประมาณนี้ค่ะ แต่ปั่นจักรยานนี่ 15 นาทีถึงวืดแบบรวดเร็วค่ะ ก็ย่นเวลาได้เป็นครึ่งชั่วโมงในการในจะเลิกงานแล้วก็ไปยิมโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็ ชีวิตของเพชรก็ทุกวันก็จะวางแผนเรียบร้อยพอมายิมเสร็จเราก็จะต้องจัดการงานบ้านใช่ไหมคะ งานบ้านก็สามีกับลูกเขาก็ทำกับข้าวพอทานเสร็จเขาก็ทิ้งไว้อย่างนั้นเลยค่ะเขาไม่เก็บเขาเก็บแต่จาน ส่วนเพชรก็มาล้างกระทะล้างหม้ออะไรเงี้ยแล้วก็เก็บครัวให้เขาค่ะ เพราะเราไม่ได้ทำกับข้าวทำอะไรให้ลูกดังนั้น หน้าที่ของเพชรก็คือเก็บกวาดค่ะ หน้าที่แต่ละคนก็แบ่งกันนะ ส่วนวันนี้ค่ะ อาหารเย็นเพชรจะพยายามไม่ทานอาหารเย็นนะคะ เพชรก็จะเน้นโปรตีนค่ะ แต่ว่า โปรตีนนี่ใช้มาประมาณจะ2 อาทิตย์แล้ว ก็ไม่เห็นผลนะคะ น้ำหนักยังเท่าเดิมอยู่ ก็ไปออกกำลังกายตามปกติ อย่างอาทิตย์ที่แล้วเพชรออกกำลังกาย6 วันนะคะ หยุดแค่วันศุกร์เท่านั้นค่ะ แล้วก็วันเสาร์วันอาทิตย์เอ้ย หยุด2 วันสิคะ วันศุกร์กับวันอาทิตย์ค่ะ วันอาทิตย์แค่ไปเดินในป่ากับ แฟนของเทรนเนอร์ลูกชายนะคะ ก็ไม่ถือว่าออกกำลังกายถือว่าพักผ่อนหย่อนใจค่ะ ก็อาทิตย์นี้เพชรก็ไปทุกวันนะคะ ก็ ยังไม่รู้น่าจะเบรกสักวันศุกร์ค่ะ แต่ก็ดูก่อนค่ะ เพราะว่าถ้าเพชรไปตามตารางแล้วมันจะทำให้เรามีกำลังใจในการไปค่ะ แต่ถ้าหยุดแล้วมันก็จะอืดอาดแล้วก็ มันก็จะ รู้สึกเฮ้ยเสียเวลาอะไรเงี้ย ส่วนตอนนี้ก็เรื่องเครียดก็มีก็คือเรื่องสอบนั่นเอง แต่ก็พยายามค่ะว่าเออผ่านก็เอาไม่ผ่านก็ช่างอะไรเงี้ยแต่ยากพอสมควรค่ะ เพื่อนร่วมงานที่เป็นคนนอตที่เขาคือเขาเรียน 4 ปีหรือ5 ปีเพชรก็ไม่รู้นะเขาก็บอกว่ายาก แต่ว่าเขาทำได้ ดีมากเขาทำได้6อะไรเงี้ย เพชรไม่อยากได้6นะคะเพชรได้ขอแค่ผ่านก็พอค่ะ ถึงผ่าน เกรดดีไม่ดีก็เงินเดือนเราก็ขึ้นเหมือนกันอะไรเงี้ย ก็ตั้งเป้าไว้แบบอย่างนั้นค่ะแต่ถ้าเกิดว่าก็เตรียมใจค่ะถ้าเกิดผิดหวังแล้วก็ ไม่เป็นไรเพื่อนร่วมงานก็ให้กำลังใจอยู่แล้วเธอนี่ เก่งอยู่เธอทำอะไรได้หมดอะไรเงี้ย เขาก็ให้กำลังใจแต่มีปัญหานั่นแหละก็คือการเขียน ใช้คอมพิวเตอร์โน่นนี่นั่นก็ เราก็ต้องถูก grammar หลังนั้นแต่ดังนั้นเราก็ต้อง ฝึกเขียนคอมพิวเตอร์ภาษาอังกฤษเพชรก็ไม่ค่อยได้เขียนส่วนมากจะเขียนภาษาไทยนะคะทีนี้เพชรก็จะมาเริ่มเขียนแล้วอ่านหนังสือไปด้วยเขียนไปด้วยอะไรเงี้ยเริ่มต้น แล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าจะจับจุดไหนอะไรเงี้ย เพราะว่า เขายังไม่บอกมาเลยว่าจะสอบตอนไหนเปิดเทอมเสร็จหรือว่าอะไรถ้าเปิดเทอมนี่ก็แย่มากๆเลยนะคะเพราะว่า เปิดเทอมใหม่ๆนี่เด็กยังไม่คุ้นเคยกับเราแต่ถ้าเกิดว่าใกล้ปิดเทอมอะไรเงี้ย เด็กเขาจะคุ้นเคยกับเราค่ะ อย่างพี่เช็คอย่างที่เพชรเขียนไปก็คือเพชรอยากสอบเดือน 4อะไรเงี้ย ก็นี่ก็เดือน5แล้วก็ยังไม่ได้สอบไม่ได้อะไร ก็ใช้เวลาพอสมควรอะไรเงี้ยอยากทำให้เสร็จอยากโล่งอยากโน่นอยากนี่ ถ้าโล่งแล้ว ก็คงไม่เรียนไม่อะไรแล้วค่ะก็พอแค่นี้ค่ะเพราะอายุประมาณนี้แล้วการเรียนก็ไม่เหมาะกับเราแล้วแต่ถ้าเรียนนะคะเพชรก็อยากเรียนด้านอื่นๆมากกว่าอะไรเงี้ยแต่จะไม่เรียนด้านสายอาชีพเพราะว่า มันยากมากคำศัพท์หลายๆคำศัพท์ที่เราไม่รู้และเป็นคำศัพท์ทางการนะ ปวดหัวค่ะกว่าจะมาจำโน่นนี่นั่นอย่างช่วงนี้ก็คือชีวิตของเพชรนี่ถือว่าดีมากๆก็เป็นชีวิตช่วงที่เฮ้ยอยากทำอะไรก็ทำอะไรเงี้ยไม่ต้องมาเครียดว่าลูกจะกินอะไรต้องรีบกลับมาทำกับข้าวโน่นนี่นั่นไม่ต้องค่ะเพราะว่าเด็กเขาโตแล้วเขาก็หากินเองอะไรเองได้ เราก็เลยโล่งส่วนสามีก็ไม่ต้องห่วงค่ะก็รัก จัดการกับชีวิตของเขาได้ก็ไม่ต้องห่วงเช่นกันก็คือโล่งไม่ใช่ว่าเฮ้ยมาทำกับข้าวให้หน่อยเฮ้ยมาทำโน่นนี่นี่หน่อยสามีเพชรเป็นคนที่ ช่วยเหลือตัวเองค่ะเป็นคนที่เกรงใจที่ให้คนอื่นมาทำให้อะไรเงี้ยก็สไตล์เดียวกับเพชรค่ะทำอะไรทำเอง อยากกินอะไรอะไรเงี้ยน้อยๆครั้งที่ว่าอยากทานอาหารไทยเขาก็จะบอกหรือไม่เขาก็เหนื่อยอะไรเงี้ยก็จะบอกให้ทำอะไรเงี้ยก็ไม่มีปัญหาก็คือชีวิตชิลๆค่ะชิลมากบางทีก็เบื่อเหมือนกันบางทีก็ จนมันชินแล้วอะค่ะมันเห็นคู่อื่นเขาสวีทกันอะไรเงี้ยเราก็ เราก็อยากมีโมเมนต์นั้นมั่ง แต่ว่าชีสวีทของเราก็ไม่ค่อยเยอะอะไรจนจืดชืดไปหมดอะไรเงี้ย สวีทของเราก็ไม่ได้หวือหวา เพราะว่าเราอยู่กันมา กี่ปีแล้วอะเพชรก็จำไม่ได้ตั้งแต่พ.ศ. 2006 นะคะ ที่รู้จักกันมาก็หลายปีแล้ว เราก็ไม่ต้องปรับไม่ต้องอะไรมากมายอะไรเงี้ย แค่รอเวลาลูกชายหรือลูกสาวย้ายออกเราก็ปรับค่ะ อยู่ต่างแดนนี่ห้ามเครียดนะคะ เอาตัวให้รอดนั่นแหละค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้เพชรก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ ไปยิมครึ่งชั่วโมงครึ่ง แล้วก็ซาวน่านี่มันสบายสุดๆค่ะ วันนี้เพชรก็เล่นอย่างเงี้ยประมาณ 15 นาทีนะคะ แล้วก็เล่นพวกยกอะไรเงี้ยกับเทรนเนอร์ก็ 40 นาที แล้วก็เล่นเกี่ยวกับสะโพกก็ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ก็ถือว่าผ่านนะคะก็พยายามจะออกกำลังกายไม่ต่ำกว่า 1 ชั่วโมงนั่นเองค่ะ คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ คลิปหน้ามาดูไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของเพชรค่ะ ว่าจะเป็นอะไร เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
I've been waiting on the pavement, lips locked on the sidewalk skyline.